สิ่งที่น่าเศร้าบางอย่างนะฮะ เดี๋ยวคลิปพูดคลิปสั้นๆ คือลูกศิษย์ผม ทั้งหลายที่มาเรียนรู้กับผมนะฮะ แล้วก็ที่ ไม่ได้เข้ามาโดยตรงแค่ฟัง คนเหล่านี้จะต่อยอดจากสิ่งที่ผมอธิบายไว้แล้วก็ ไปหลง เอาความรู้ที่ผมอธิบายที่เป็นความจำของผมเอาไปวิเคราะห์ต่อจนเกิด ความรู้ความความเข้าใจแบบ จะถูกหรือผิดผมไม่รู้นะเนี่ยมักจะหลงกันตรงนี้ นะฮะ แล้วก็อ้างว่าเป็นรู้เป็นความรู้ของตนทีนี้ก็ยกตนขึ้นมาเป็นครูบาอาจารย์ ยกตนขึ้นมานะฮะ นะครับเนี่ยมันหลงกันอย่างเงี้ยสมัยพุทธกาลพุทธเจ้าถึงตักเตือนลูก อ่าพวก อานนท์พวกสารีบุตรพวกโมคคัลลานะพวกนู้นนี่ว่าเออ ทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมนะอืม เธอมีหน้าที่เดินตามสถาคต อย่าออกนอกทาง คนพวกนี้จะออกนอกทางเมื่อได้ความรู้เต็มกระบาล แต่ความรู้ทั้งหลายเนี่ยคือได้ไอเดียจากอาจารย์ ฟังคลิปอาจารย์แล้วก็ เอาไปประมวลต่อเป็นความรู้ของเนี่ยแล้วก็ไปหลงตรงนั้นนะเขาเรียกว่า สุดท้ายก็หลงอยู่ดีหลงยึดเอาความรู้นั้น ทีนี้พอหลงความรู้นี้มากๆมันก็อวดอ้างตัวเอง ขึ้นมานะฮะ นี่นะฮะ เออ อาจารย์วิทย์ถึงบอกว่าเออให้มันจบที่อาจารย์ นะฮะ น่าสมเพช แต่ละคนนะครับ หลงองค์ความรู้หลงนู่นหลงนี่ไปก็ เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไปหวงหรือไปนั่นอะไรหรอกแต่กำลังจะชี้ให้เขาเห็นว่าเขากำลังหลงนะ หลงความรู้หลงไอเดียหลงสิ่งที่อาจารย์พูด ต่อให้เขาเข้าใจแจ้งจริงๆเนี่ย ถ้าเขาจะช่วยอาจารย์จริงๆเนี่ยทุกคนนะ เขาจะช่วยด้วยใจบริสุทธิ์เขาจะไม่ยกตนขึ้นมาตราบเมื่อไหร่เขายกตนขึ้นมานะฮะ เทียบเท่าอาจารย์หรืออาจจะเก่งกว่าอาจารย์ด้วยซ้ำแล้วเขาจะเริ่มห่างไกลจากอาจารย์เริ่มปฏิเสธอาจารย์ของเขา นะฮะ สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่แตกต่างอะไรกับเทวทัตนะฮะ หรือตอนพระพุทธเจ้าปรินิพพานมีสุภัททะคนหนึ่งบอกว่าตถาคต ตายแล้วก็ดีแล้วนี่จะได้ไม่มีคนมาจ้ำจี้จ้ำไชกับพวกเธอ พวกเราอีกต่อไป เออ เออ จะได้มีไม่มีคนมาพูดนู่นพูดนี่ให้กับพวกเราเราจะได้อิสระ นี่ฮะ มันก็จะเกิดกรณีนี้ขึ้นมาเสมอไม่ว่ายุคไหนสมัยไหน เพราะไอ้ความรู้นี่แหละมันทำให้คนหลง อาจารย์บอกอาจารย์ไม่ได้รู้อะไรเลย นะฮะ และสิ่งที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดเนี่ย ที่บอกว่ากูเก่งกูตรัสรู้ธรรมอะไรเนี่ย เพื่อหรือด่าหรือพูดจาอะไรกระแทกเพื่อกำลาบจิตมโนวิญญาณก่อน แล้วอยู่ที่วาสนาของจิตมโนวิญญาณตรงนั้นน่ะ อ่า มันจะตามอาจารย์วิทย์มาไหมเพื่อจะทำลายอวิชชาที่ห่อหุ้มมันอยู่แค่นั้นเอง ส่วนลูกศิษย์ของผมเนี่ย พอได้ไปทำคลิปออกนู่นออกนี่แล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ย คือยกตนสุดท้ายกลายเป็นยกตนเป็นผู้รู้ อืม ผมนึกบอกว่าเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเรื่องที่มันหลุดหรืออะไรนะคะ อืม ไม่ใช่ว่าไปเห็นความไม่มีแล้วคิดว่าตัวเองจบนะฮะ สิ่งที่มีเต็มหมดเลยเขาเรียกว่าอาสวะ แล้วการจะทำลายวิชานี่มีอาจารย์วิทย์เท่านั้นที่จะแทงทั้งหมดทุกตัว เพราะอะไรเป็นคนแรกไง ที่บรรลุเองพลิกเองแล้วตรัสรู้ขึ้นมาเองแล้วก็ลูกศิษย์มาต่อยอดจากตรงนี้แล้วก็ หลายๆคนที่แอบมาฟังคลิปผมเอามาต่อยอดเอามาปรุงเป็นความรู้ของตัวเอง อืมบางคนก็ ขโมยความรู้ไปก็คือเอาความจำที่ผมพูดนั่นแหละ ไปหลงเอาตรงนั้นไปหลงยึดเอาตรงนั้นนะฮะ ที่ผมพูดออกมาทุกวันทุกวันอธิบายให้ลูกศิษย์ฟังชี้ตรงนู้นตรงนี้เนี่ยไปหลงเอาความรู้ตรงนั้นแล้วไป ไปต่อยอดแล้วก็ดันไปหลงซะเอาไปต่อยอดเป็น เป็นสัญญาตัวเองแล้วก็ดันไปหลงสัญญาไปหลงความรู้ตัวเนี้ยเนี่ยมันหลงกันอย่างเงี้ย นะฮะ ไม่ใช่ว่าออิสระเก่ง จะต้อง นู่นนี่นั่นอิจฉาคนนู้นนี่ไม่ใช่ แต่มันเป็นกันอย่างเงี้ยนะฮะมันหลงกันอย่างเงี้ย นะครับ การที่จะทำลายอวิชชา เพื่อจะ ดับตัณหาดับอุปทานปลดปล่อยจิตมโนวิญญาณมันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ฮะ มันจะต้องทำลายเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดเชื้อทั้งหมด ไม่ใช่ว่าโอ้โหแค่ รู้แล้วแค่ตรงนั้นแล้ว เกิดความสว่างแค่จุดนั้นแล้ว อนัต ไตไออนิจจังแล้วอนัตตายังไม่เห็นเลย ยังไม่เห็นถึงก้นบึ้งเลยยังไม่เข้าถึงตรงนั้นเลยยังไม่เกิด ดวงเป็นแสงสว่างประทีปไหลลงตรงนั้นแล้วมันจะเข้าถึงตถตาได้ไงอะ ตถาคตอะนะฮะ อืมมันก็ทำลายกิเลสสามตัวนี้ไม่หมดสิ้นอ่ะมันก็ได้แค่ ข้ามได้แค่ราคะกับ โทสะแต่โมหะเนี่ย กำลังของมันมหาศาลพุทธจำแรงก็อยู่ในนี้เมื่อหลงเมื่อไหร่ นะฮะ คุณก็จะหลงตลอดไปสาธุครับสวัสดีครับ